โอ้เพื่อนกูตายแล้ว เชี่ยตัวมันเก่งนะเว้ยแต่เล่นยังไงวะเล่นไม่เป็นวะตัวเชี่ย อะ
We are all in one way or another.
กูไม่เคยจับ เลย ยังไงเพื่อนช็อตนี้ สวยครับ เฮ้ยเล่นยังไงวะเอากูเป็นเซเบอร์อยู่ด้วยป่ะ
Whatever it takes.
ศาสตร์ตัวโกงเราเรียกเป็นตัวขืบเลยเฮีย เฮ้ยเมื่อกี้ได้เรียกเข้าไปแล้ว
I can still feel him.
ตายปะวะต้องตายดิ
His warmth,
เป็นศพ แอะ
heartbeat.
เดี๋ยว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 
Mercy is for the obedient.
เมนแรกครับสวัสดีครับผม สองสอง สวัสดีคุณสวีสวัสดีครับคุณแปรวาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับน้องไร
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
เล่นยังไงวะวาเลนติน่า ผมได้เล่นป่าวะไม่ได้เล่น mid lane วะตำแหน่งจำเป็น เฮ้ยกูเป็นไทเกียวเป็นไงล่ะ โอ้โหขนาดกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ยตัวโคตรโกงเลย มาเป็นแม่มดน้อย คิดตัวมันโกงเกิน
We are all
เจอฟิกรั่วเป็นไงล่ะเจอฟิก
in one way or another.
รั่วของจริงเอาตีเต่าไม่มีตราอีกแล้ว พ่นพ่น
And who suffers?
โอ้โหเต่าลีจีจีไปดีกว่า
The betrayed or the betrayer?
ทำไงให้ใบวะสไลด์สองทีแล้วก็ skill หนึ่งหรอวะอันนี้ไง มันต้องสไลด์สองทีก่อนดีกว่า
I can still feel him.
เทพวาเลนลำให้
His warmth.
โอ้โหยกกูทำไมอ่ะ ยา โอ้ ลูก จี เอ็ม สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ปาอะไรเพจลอยเปลี่ยนเวลา stream ไหมครับใช่ครับผม คิว ซี thank you มาก เปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยมันเดือนนี้ผมต้องเปลี่ยนเวลา stream สวัสดีทุกคนนะครับผมถ้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับคุณอันวาสวัสดีครับคุณพัชชา
Even time.
พัชชาเล่นเกมอยู่ไหมผมเห็นคุณพัชชา on ทั้งวันเลย แต่ผมจากผมเล่นดีตัวเองจากพันพันสอง เหลือพันเอ็ดห้าสิบ โคตรหยาบอะ เฮ้ยลิเลียผมจะเป็นลิเลียน้อย อันนี้คืออะไรวะ cancel เหรอ น่าจะใช่
Whatever it takes.
คลำคลำไปแล้วกันตัวนี้ ออนทั้งวันเลยเหรอ ว่าที่ผมเห็นคุณวัชชาออนผมเล่นต่อกลางวันผมเห็นคุณวัชชาออนหรือผมหลอนวะ นอนลิเลีย ไอ้คลอยอันติ เชื่อน่ารั่วไปเอาอันติไทเกียวมาวะ
I don't mind leading the pack from
นี่เบลิเลียสัตว์มาดีกลัวที่ไหนอ่ะ โคตรพระเจ้าอ่ะโอ้ my god รู้สึกแบบว่า โปรโปรโปร วาเลนป่าไปโอ้อยากถึงขั้นนั้นเลยพี่ว่า เอาเฮ้ย อิดสูตร ขอเพื่อนดอไป
He will wake up.
เล่นนั่นก็นึกว่าคุณประชาออ น
I know it.
สวัสดีทุกคนนะครับผมไฮครับสวัสดีครับโหดมากครับสวัสดีครับคุณกีศักดิ์ ดูปิงผมดีดูปิงผมดี
Mercy
ปิงผม
is for the obedient.
ปิงผมเหลือสิบสามแล้วล่ะ อ้าว เออ เป็น เราเป็นผีที่กดอีโบก่อกวนไอ้เหี้ยเอ้ย เซเว่นมันยกผมแรงจัง ตอนนี้เรามีเทพหยินอยู่นี่หว่า ผมก็เห็นออนอยู่ลงแรงเหรอครับ
Who dare stand against me?
เออพี่ลงแรง ตอนตอนบ่ายเล่นกับแป้ง แพ้รัวๆเลยสัตว์ ไม่ค่อยอยากได้อันติเลียเท่าไหร่หรอวะ แต่คงต้องเอาแล้วล่ะ เผื่อไว้ เป็นเออเป็นเออ ห้อยมันโซ่มือจังวะ ไอ้วินวอล์ก ไอ้ไทเกียว
By taking them down with their trick, I make them prefer. Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
มีแต่ตัวแรงเลยปะ
There is no fear.
โอ้ เกือบน็อก หมัดนี้หมัดนี้เพื่อแม่เลยกูเกือบตายสัส ไม่ฉีดเว้ยเลยไปเป็นเว้ยตัวนี้เอาออกอะไรดีวะเพชรเขียวแล้วกัน ไอดีใครดีแป้งครับ แบกดูหน่อย ได้กับซับที่ป่าวะวันนี้ ได้ดีแป้งเจอห้องอยู่นะ สวัสดีครับลอยซอยจุสวัสดี ครับผมคาร์บเดียอ่ามิงเอ่อโจเซเด
I join I win.
ฮัลโหลเอวีวัน นี่ไงแดกเรียไปแล้ว
Once again, stepping into the light.
เป็นเออเป็นเออ สวยครับสวยครับ โซโล่ไปโปโปทำให้ชื่นใจ สวยเพื่อน ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
I can still feel him. His warmth.
วันนี้ได้เล่นเป็นหนึ่งตา เป็นไงวะเราชนะปะวะพี่ไป เอ้ยมันต้องสองทีนี่หว่า
And who suffers?
เราจะใบ้มันถ้าไม่เป็นเออ
The betrayer or the betrayer?
หนึ่งทีไม่ได้ ต้องทีที่สอง
Once again, stepping into the light.
เฮ้ยกูอยาก เป็นไทเกียวกูอยากเป็นไทเกียวเออ
Mercy is for the
เอ้า บีบีตี้ไอ้สัสเอ้า ขอโทษขอโทษ แค่อยากลอง
Who dare stand against me?
เซเบอร์มาทางขวาปุ๊นี่ ผมเล่นตัวนี้รู้สึกมันบางจังตัวบาง ครับผม
By taking them down with their tricks,
ตัวมันไม่ ได้ออกของ ของแท้งเท่าไหร่แต่มันแรงอ่ะตัวมันแรงอ่ะตัวมันโกงอ่ะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็น
I make them fulfill.
หน้ายุบเลยตะกี้ ชนะดีฟันนีเออว่ะผมเล่นฟันนี ด้วย
We are all cursed in one way or another.
ถ้าทีนึงมันจะโกงเกินถ้าหนึ่งทีมันจะโกงเกินนะพี่ เออใช่ เราต้องสแต็กโดนป่ะวะหรืออย่างนี้เราก็ทำได้วะ test ขอ test หน่อย
There is no good in evil. I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
เฮ้ย จังหวะหนังอินเดีย เฮ้ยมันช้าล้าง
He will wake up. I know it.
หลอดได้นะนี่ ไม่ได้นี่หว่า กูเงียบจัดอะเล่นตัวเนี้ยตัวใหม่ๆเนี่ยเล่นไม่ เป็น
Whatever it takes.
ว่าหลับคาไลฟ์โอเห็นคนเล่นจูเลียนพี่ได้เล่นจูเลียนปะวะหวาน ไม่ได้เล่นมั้งในไลฟ์
Even time yields to me. I join, I share.
เป็นเออเป็นเออ กูดูก่อนเลยอุ้ยชิบหายละ ไปไหนอะโอ้ยินแดกไป มันมีมวยอยู่นะเพื่อน
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal. I join, I win.
แล้วพี่จะรอสวัสดีครับผมใช้ skill หนึ่งสองหนึ่งสองเออน่าจะต้องงั้น แหละกูเล่นไม่เป็น
And who suffers? The betrayer.
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไม่หรือว่าหนึ่งหรือว่าหรือว่าหนึ่งสองสองหนึ่งวะ แม่ง
Once again, stepping into the light.
ไม่อยากฟิก งง
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
ชิบหายแล้ว ปึ๊บ ไปฟิกตอนนี้ไม่ไม่รู้จะฟิกตอนไหนละ มันกลางๆยังไงวะมันกลางๆยังไงไม่รู้ว่าเวลากูเล่นตัวนี้อะ เล่นตัวใหม่ก็เล่นตัวไหนก็ตึงว่ะอยากให้น้องเล่นโรมบ้างได้ครับพี่ ถ้า ถ้าถ้าถ้า
I don't mind leading the Paxies from a rise
มันว่างนะถ้ามันหลุดให้ผมนะ ถ้าผมโดนแย่งอะ
to a fall.
ผมเล่นดีแป้งด้วยตอนนี้ แป้งตัวแป้งกด support มาผมก็เลยได้เล่น mid lane จำได้แต่ใครหน้าโหลหนึ่งไอ้สัตว์ แต่อะไรก็ยังอะไรก็ไม่รู้อะ วิ
Who dares stand against me?
ชิบหายอะไรไง ไม่มี flick ด้วย ขอหน่อย พวกความอยู่รอด ไอ้ที่เราแบบรีเฟกวัยรุ่นไม่อยากไปเลี่ยเลี่ยกาก มีคนอยู่ข้างในปะนี่ นั่นไง บ้าดีจีเลยไม่มีคนเช็ค เมื่อกี้คีมันมองหน้าคนอื่นอยู่
My is for the obedient. He will wake up.
เล่นกับไผ่ไอ้ลอยเล่นคนเดียวครับเล่นผู้เดียว โซโล่ โอ้แล้วโปโปอย่างตึง ตึงเปรี้ย สวัสดีพี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง ทำไมมันมีจังหวะในหัวใจวะ สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
I can still feel
สองหนึ่ง
his warmth,
ยังไงวะ
heartbeat.
ช่างมันเถอะตัวเนี้ยผมไม่ได้อะไรมากกับมายหรอก ผมฆ่าได้พอละ
Initiate retreat.
คือ skill สองเราต้องโดน creep ด้วยนี่หว่าต้องโดน creep โดนคนถึงจะ cooldown ใช่ไหม ชิ้นสุดท้ายผมออกอะไรดีวะตายเกิดแล้วกัน save ชีวิตหน่อย เล่นนำรอบสองมาดีมาดีรอบหน้า เออมาพาน้องไปกดเล่นดีกว่าน้องบอย
By taking them down,
สบาย ดีไม้ลอยสบายดีครับผม
I make them quicker.
สวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วครับสวัสดีครับไมกี้คืนนี้กับตันนั่งสำรองขออนุญาตชนะ ขอบคุณนะกับตันที่นายอยู่เฉยๆ
Never.
ทำไมเป็นกูล่ะ เชี่ยมันยังอยู่กันครบเลยอะ โอ้โหโคตรแรงเลย ไม่ได้ใช้แล้วบ้างไทเกียวเราอะอันติไทเกียวเนี่ย ได้อยู่แหละ ได้ skill หนีกูบอกเลย
We are all cursed in one way or another.
อุ้ยโดนกี skill โดนนะมันตายแล้วน่ะ มองไม่เห็นแบบเว้ยก๊อก ช่างแม่งแล้วกันหลอดอ่ะมันไม่ใช่ตำแหน่งเราที่ต้องรัดหลอดดิ ปล่อยให้มันไปตามไปไปตามหน้าที่ มันดูไปแล้วมันดูไปแล้ว ลีเลียข้างในเป็นไงบ้างวะ
Even time.
เอาเชื่อนึกว่าลีเลียไม่ตาย ทำไมกูอีกแล้วล่ะ slow hand ชิบหายเลยตัวนี้ เลิกใช้ไทเกียวเดอะครับลิเลียดีกว่าพี่โอเคน้อง มาเดี๋ยวจัง พี่พี่เปลี่ยนเวลาน้องเบน
And who suffers? The betrayer or the betrayer?
พี่เปลี่ยนเป็นห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครับ ทีมหรือยานอนหลับกล่อมดีมากอะไรวะ เรากำลังมาดีๆคนนี้มานอนหลับเฉยเลย แรงจัง นี่นี่บิวบิว มันลุมใครวะน่ะ เราต้องเป็นน้องลิเลียใช่ไหม เซเบอร์ไม่อยู่แล้วมวยไม่อยู่เหมือนกัน ดีไปไหน เป็นไงบ้างวะน่ะ
We are all cursed in one way or another.
สวยเพื่อน เฮ้ยกูกดอัน skill ulti มันไม่ได้เรียน skill หนึ่งกูดีกว่าสัตว์กูต้องไปเรียนจริงๆโอ้ยเอ้ยผมจะกด ulti ทำไมวะผมรู้ผมเป็นลิเลียผมจะรี skill หนึ่งสอง
Once again,
โคตรมั่วบ้านงานอะ
the light.
เคยเล่นอาวีไหมเคยครับ ดีสุดไทยเกียวพี่อ่านล่วงได้โอเคเล่นไปอ่านไปได้โคตรเท่เฮ้ยมาอีกแล้ว
I can feel more.
น้องลิเลีย อายไปซะเถิด มันจะเป็นลิเลีย เดี๋ยวกูก็ออกดาบดาบเป็นคอร์สหรอก เอาไปลามแม่งเลย
By taking them down with their trick,
มันไม่มีลิเลียให้ก๊อป อ่ะ ขอไทเกียว
I may.
สวย
Launch attack! Our inhibitor turret is under attack.
ว่า damage เราไม่อยู่อ่ะ
Greatness surrounds us
cancel ดีกว่าไม่เอาละไทเกียว ล่างล่างล่างไอ้เหี้ยพังหมดแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยว ทีมกูกดได้แต่กูเสียปลาแหลกเหี้ยอะไรเดียว ทีม โอ้โดนโต้มาอีก เรียบร้อยอะไร เชี่ยเซเว่นมันจ้องจะมองหน้ากูสวยมันเอาคนอื่นไปแล้ว โจกแม่งเลยแล้วกัน สัตว์เอ้ยผมเสียปลาแหลกแบบงงๆว่ะ นี่อย่างนี้ มันเหลือใครน่ากลัวปะวะลิเลียไทเกียวไม่ละตีหลอดเดี๋ยว แอทแทกเดอะลอด ชอบเสียงหัวเราะอีแก่เฮ้ยมาตีหลอด จะไปไหนล่ะ เซตตัวแข็งไว้ดีกว่าวะเพื่อชีวิตเราจะได้ใช้ ตายปุ๊นี่ ตายด้วย <laughs> เพียงเช่นหมากายจัดไปตายทำไมอันยองครับสวัสดีครับผม นึกว่าจะเอาติฟิกโชว์ตัวไหนพี่ ไอเกียวนะเรียกเกมแล้วที่ผมจะตัวแตกกันดิฟิกฟิกไปซัดเขาอะ ไปอยู่ข้างใน ว่ากูได้ใช้ โอ้โหผมอุตส่าห์ก็ปฏิลิเลียมาจะกดปฏิลิเลียอีกรอบซะหน่อย โอ้ยแรงแรงแรงมีแต่ตัวแรงเลย เอา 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 อะไรเนี่ย กอบลิเลียเซเว่นกับพี่โอเค <laughs> ยิงไม่ต่ำกว่าสามเมตรอะใคร เราใช่ไหม สัตว์เอ้ยชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีวะเซเว่นมันยกผมเซตเดียวตายเลยวะ โนโซโล่อีกสี่โลอืมโดนสอน อูมินอูมินออกอะไรชิ้นสุดท้ายดีครับ ตึงเกินปุยมุ้ยสวัสดีทุกคนนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเฮ้ยอย่าเพิ่งตายได้ปะ ขอร้อง ไม่ทันละ อุ้ยโอ้ย ทรมานใช่ไหมล่ะ สวยไทเกียว เฮ้ยไทเกียวที่ไหนล่ะยิน
Request backup. Our inhibitor turret is under attack.
He will wake up.
Your team
ไปแล้วก๊อก
I know it.
เสี่ยวโดนเซเบอร์ว่ะ ไม่ต้องเอาละมั้ง กลัว ออกดีกว่า
I join, I win.
ดาบดำไปเลยดาบดำเลยเหรอ <laughs> บิงกันตีอ่ะ เชี่ยเต็มเบมกูไม่ได้นี่มา
Even time yields to me.
เกมแรกต้องแพ้ อย่าอย่าพูดคำนี้ขึ้นมามันเข้ามาดีกว่าผมอีกแล้ว สี่สิบเอ็ดต่อสามสิบถ้ากูแพ้ กูปิด stream
Mercy is for the obedient.
มันมีไทเกียวป่ะก๊อกเอ้ย โอ้ไม่น่าฟิกเลยว่ะ
Whatever it takes.
ทีเดียวโอ้โหโวยเอ้ย
An ally has been slain.
And who suffers, the betrayer or the betrayed?
เฮ้ยทีเดียวอีกแล้วตายเถอะตาย สวยเพื่อน ให้กูได้ชนะบ้างเถอะนะเกมแรก first game หยินกูกดไปสิบเจ็ดแล้วเหรอวะนะ เรามีอันตีเรื่อยๆอยู่กลัวแล้ววะ มึงแอบใครเนี่ยมึงรอใครน่ะมารอเธอตรงเนี้ย กูไม่กล้าเดินเลยอ่ะหยิน
There is no good in evil.
เฮ้ยรองเท้าลิเลียเอาของกูดีกว่า
Our inhibitor turret is under attack.
บ้านกูพังอีกแล้วโอ้เหยียดแม่เอ้ยเขาไม่ได้ดันเลยนะไอสัตว์คีปดันเองนะนะ มึงช่วยทำเว็บหน่อยดิ เอาอยู่ตั้งนานเพื่อไปโดนขโมยค่าเนี่ยนะ โอ้ดีๆทั้งนั้นเลยเหี้ยปากกู <laughs>
Even time.
ป๊อปป๊อปเค้กเช็ดมาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เออมึงไปทำไมวะ แทนที่จะมือไปตีหลอดล่อมัน ไม่เข้าใจจริงๆเลยวะ
Mercy is for the obedient.
แต่แล้วผมคุณแฟรงค์ เกมแรกเกมสุดท้ายชนะไม่ได้นะเดี๋ยวคอนเซียคอนเทนต์ เนี่ยว่าเป็นคอนเทนต์อีกแล้ว แอป ต้องโฟกัสเกมว่ะ
Who dares stand against me?
เอ้าโอ้โห กูกดอันติลีได้ทำไมกูจะก๊อปเซเบอร์แต่กูลืมตัว หายอีกแล้วกู กูมินหายแล้วครับ เฮ้ยโปโปฆ่ามวย โปโปยฆ่าโมครับ ได้แค่นี้ป่ะเพื่อน สวยซิวาน่า ไม่เคยได้ผิดหวังจริงเลย เหลือแค่ป่ากูแล้วตอนเนี้ยป่ากูจะเกิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บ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 ไว้ มันจะด้านล่างแล้วมั้ง
By taking them down with their trick,
รอเถอะ มั้ง
I make them fulfill.
ป่ามันตายขนาดนี้มารอเถอะ เย็ดแม่ มึงจะไล่ฆ่ากันไปไหนเนี่ยรอเถอะ
Will wake up.
กูกราบ
I know it.
ให้กูกราบตัวนี้ไหม <laughs> มวยมันตายแล้วมันตีหลอกกันว่าไอ้สัตว์ มึงได้คิวมึงจะชนะไหมเนี่ยห้าสิบตัวไม่ทางมึง
Greatness arouses envy,
ชนะนะ
and envy begets betrayal.
มึงไปไหนกัน โอ้ยเอ้ย ตีหลอดเถอะ
I don't mind leading the pathways from a rise to a fall.
ต่อได้แล้วว่าไง สวยครับเพื่อน
Whatever it takes.
ไม่มีตัวทะลุมาปะเนี่ย ไม่น่ามี ชื่นใจแล้ว เกมชนะที่คิว <laughs> ก็เฮียเลยห้าสิบคิวจะแพ้ได้เลยเนี่ย
We are all in one way or another.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ มันมันมันไม่มีหลอดอะเอาหลอดก่อนได้ปะ กูอยากได้ลิเลียว่ะ ลืมก๊อปลิเลีย
I join, I win.
ขอหน่อย โอ้ <laughs> กดแคนเซิลให้ไวเลยมวยอะ สวย ใบ ใบหนึ่ง เฮ้ยทำไมกูได้กลิ่นป้อมล่างวะ เซเบอร์ไปไหนวะ ทำไมกลิ่นมันแรงจัง โอ้โหได้กลิ่นเซเบอร์เอ้า กูว่าใช่ กูว่าใช่แน่ๆเฮ้ยหยิน หยินแม่งของจริงว่ะหยินแม่ง ที อาร์ เอส เลยว่ะ อย่านะอย่านะ พับข้างในเป็นยังไงเรียบร้อย เนี่ยเซเบอร์มันให้กูเซตเดียวอีกแล้ว ไม่จบอีกแล้วเหรอ ป้อมล่างป้อมล่างชิหายแล้วเอ้ยคลิปจะตีป้อมไม่ได้เดี๋ยวเว้ยชิปหายจริงไอ้เหี้ยสามสิบวิ ชิปหายแล้ว ถ้ามวยมันรู้เยอะเฮ้ยมวยมันก็ต้องการบ้าน คลิปพวกนี้มันคงไม่เก่งขนาดนั้นหรอกมั้ง คงไม่หรอกมั้ง ขอบพระคุณมากนะครับครับผม แฟรงค์ ไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันมานาน ชิบหายแล้วยี่สิบวิกูมิน เกือบจะใช่แล้วกูว่ากูก็กูก็คิดว่าเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วดีนะหยินช่วยชีวิตกูไว้ ก็ไม่ต้องดีกว่าวะ เจ็ดชิปหายแล้วชิปหายจริงคีบคีบจะเกิดสี่ไม่ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้ว เฮียมันทำกูตกใจนิดหน่อยวะกูต้องจะแพ้อีกแล้วเมื่อ
Stepping into the light.
กี้ อ่ามันค่อยๆชัดขึ้นมาเรื่อยๆจะร้องว่ะ
I can still feel him.
ตัวแข็ง
Heartbeat. His everything.
เชิงมวยน้อยกว่านะหยิน <laughs> ผมโดนเซเบอร์เซิร์งเมื่อกี้ โอ้ยฮา คิไอ้สัตว์
I don't mind leading
มันจะฮาคิ
from a rise to a fall.
ติวมีฮาคิด้วย
I join,
เฮ้ยขออันติลิเลียได้ปะวะ
I win.
ลิเลียมานี่หน่อย
Even time yields to me.
คือมันน่าจะตายมั้ยน่ะ โอ้โหเจอเจอคนตายไม่ใช่ซิว โอปอ โอปอ เอาเร็วเอาเร็ว ชัดไอ้เหี้ยมันเริ่มชัดแล้ว มันชัดมากๆมันชัดมาก อ้าว เหี้ยมันชัดเจนแล้วว่ะ จุดเนี้ยมันได้คำตอบแล้ว ก่อนที่กูจะตาย มันจะกดจะแพ้ทำไมมึงมั่นใจตัวกูหน่อยดิวะกูกันบ้านได้อะ โอ้
Irlan, my love.
มันใช่จริงๆด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ขอบคุณนะครับผมเก้าสิบดวงนะครับ ได้เก้าสิบเก้าดวงครับคุณเบโรซีแรปเตอร์ new supporter ผม ไอ้ศาสตร์คำสาปมาทำงานอีกแล้ว กูปิดไลฟ์เลยนะเจอกันพวกนี้ หยอกหยอกหยอก โคยจริงๆโอ้โหสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กูขอภูมิบินสักสี่คนน่ะแล้วกูจะมาแทนมึงได้หมดเลย ไอ้บอยกอบกู้ชื่อเสียงกูดิน้อง กดสองก่อนไป แม่เย็ด ต้องใจแน่ๆ สัตว์เอ้ย มึงคิดว่ากูแบบเอาฮาปะวะกูไม่ได้เอาฮา